อ่ะสำหรับแนวทางของ hd สามัคคีลาวสตาร์นะครับผมของ ยี่สิบสองอ่ะวันนี้นะครับผมก็ทักทายทุกคนนะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง แล้วอ่ะใกล้สิ้นเดือนอีกแล้วนะครับทีนี้มาดู hd hd ของเมื่อวานนี้โอ้ไม่ได้จับตัวนี้ให้นะครับ แปดห้าสี่สองศูนย์ นะครับ แปดห้า เข้าตัวเด่นทั้งคู่นะครับนี่ตัวที่ไม่ได้จับให้นะครับอืมเน้นห้านะมาแปดห้าส่วนสามัคคีเก้าเก้าห้าแปดสามัคคีนี่หลุดนะครับช่วงนี้ต้องเปลี่ยนสูตรสามัคคีละไม่ไหว เก้าเก้าห้าแปด นะครับมีหนึ่งเก้าสองเก้ามาที่เก้าเก้าเลยนะครับหนึ่งเก้าไปอยู่หน้าครับ หนึ่งเก้าเก้านะครับเอ่อลาวสตาร์หกเก้าสองศูนย์เก้า หกเก้าเข้าเด่นหกเข้าหกเก้าตรงๆนะครับนี่ชุดนี้เลยหกเก้าล่างแล้วก็สองศูนย์เก้าในตารางนะครับก็เข้าหกเข้าเก้าอ่าสองศูนย์เก้า ศูนย์เก้าไม่มานะครับเก้าบนเก้าล่างเมื่อวานหกเก้าโอเคชุดเน้นมานะครับอ่ะไปตามต่อสำหรับวันนี้นะครับมาดู hd ก่อน hd วันนี้นะครับจะเด่นไปที่สองกับห้านะครับตัวเจาะสองสี่สองห้าสองเจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ดห้าศูนย์สามตัวนะครับสามตัวผมวางไปที่สองห้าเจ็ดก็แล้วกันเน้นห้านะครับห้าเจ็ดสองห้าห้าสี่ครับนี่ตามนี้เอ่อไปดูสามัคคีสามัคคีวันนี้วางเด่นไปที่เก้ากับศูนย์ลองดูสูตรใหม่นะจะมาไหมเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สามตัวนะครับหนึ่ง เก้า สาม เน้นที่เก้านะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสาม แล้วก็เก้าศูนย์ครับ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้นะครับ วางเด่นไปที่ สี่ห้า นะครับ ตัวเจาะ สี่ห้า สี่แปด สี่หนึ่ง นะครับ ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าหก กันหกแปดกับ หกหนึ่งครับ สามตัวนะครับวาง สี่ห้าแปด นะครับ ชุดเน้นนะอ่ะเน้นเน้นที่ห้านะครับก็จะมีห้าแปด สี่ห้า ห้าหก ห้าหก ห้าแปด ห้าหนึ่ง สี่ห้านะครับเน้นห้านะวันนี้ เลขในตารางจับวินนะครับมีห้า มีสี่ แปด หก หนึ่ง ห้าตัวนะครับลองดูนะ ว่า ใครชอบวินต่างจาก ตัวที่ผมจับให้ นะ ก็ลองดูกันเองนะครับ นอกจากจับให้มีอะไร หกสี่ อืมหกแปดมีแล้ว <laughs> อ่ะโอเคโชคดีทุกคนนะครับผมวันนี้